สวัสดีครับพบกับผมนัทพงศ์มัทองเกษตรพิช์โลกครับตอนนี้อยู่ในสวนทุเรียนครับมาเป็นคณะครับทีมงานนะครับได้พาเรามาเยี่ยมชมเจ้าของสวนทุเรียนแปลงนี้ครับบอกได้เลยว่ามีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆในปีนี้ครับเดี๋ยวมาพบกับคณะของเราแล้วก็เจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนําตัวเริ่มจากด้านนู้นเลยผมพนาสรรโฟทครับ ครับครับผมเจสซี่โฟทีครับอ่าพี่พนาสันแล้วก็น้องเจสซี่ครับและที่ยืนอยู่ตรงกลางเจ้าของสวนเจ้าของสวนพ่อสาโกลไรพีครับอ่าพ่อสาโกนพ่อสาโกนครับตรงนี้สวนทุเรียนอยู่เขตตำบลรับล่อท่าแซชุมพรครับอ่ารับล่อท่าแซชุมพรนี่เองทั้งหมดกี่ไร่ครับสิบสามไร่ครับสิบสามไร่นะครับต้นทุเรียนที่เราเห็นนี่ของคุณพ่อมีประมาณกี่ต้นสามร้อยครับสามร้อยต้นสามร้อยต้นอยู่ในช่วงของการออกดอกออกผลผลผลิตเนาะออกออกผลผลผลิต S <S ได้รับผลแล้วทุกอย่างครับอ๋อมีเก็บมีเก็บไปจําหน่ายบ้างหรือยังมีเก็บไปจําหน่ายแปดตันแล้วครับแปดตันแล้วแล้วแต่ก่อนได้เท่าไหร่แต่ก่อนมันไม่ได้ครับ<ะ>แต่ก่อนไม่ได้มันไม่ได้ช่วงนี้ครับอ๋อมันไม่ได้<น>ช่วงนี้ครับแล,แล้วดีกว่าทุกปีไหมดีกว่าทุกปีครับเอาจริงๆเลยพอรับเงินไปเท่าไหร่ละรับเงินไป รวมทั้งหมด800,000 800,000แล้วโอ้โหยอดเยี่ยมนะครับก็คือดีกว่าทุกปีใช่ไหมดีกว่าทุกปีอ้าวแน่นอนครับพี่มนาสันมาแนะนําสิ่งดีๆให้ถูกไหมครับครับนะฮะมาแนะนําอะไรครับให้พ่อใช้อะไรไม่ใช่ตัวเอฟอทีกับตัวนี้ใช้ทุกตัวเลยไหมใช้ทุกตัวครับทตัวนี้ใช้ทุกตัวอ่าใช้ตัวไหนบ้างยังไงใช้ตัวตัวฟทีกับไอสีแดงสีแดงนี่ควบคู่กับ มาฉีดดอกและฉีดใบฉีดต้นไอ้ตัวนี้ฉีดต้นพวกผู้กับโฟทีตัวนี้ไอ้ป้องกันโรคเคี้ยวลากับโฟทีฉีดที่ผิวใบอะไรเงี้ยนะใช่ครับก็เสริมความแข็งแรงให้พืชคือเสริมความแข็งแรงทุกอย่างคือต้นแข็งแรงคือใบก็ได้ผลดีครับพอฉีดไปประมาณ4ี่เดือนเนี่ยรวมๆแล้วกี่ครั้งสี่ครั้งครับสี่ครั้งสิ่งที่เราเห็นจากสี่ครั้งเนี่ยลักษณะต้นลักษณะใบมันเป็นไง มันแบบว่าสดใสขึ้นกว่าเดิมประมาณหลายเท่าแหละสิบเท่าเก้าเท่าสิบเท่านั่นแหละคือต้นมันสดชื่นึ้นชืชนมันสดชื่นคือต้นก็สดใสดูน้ำเลืองของมันมันก็แตกโอ้ต้นนี่ถือว่าเยี่ยมอ่าเยี่ยมจริงจริงอ่าก็คือเราเห็นสภาพต้นสภาพใบเรารู้เลยว่ามันดีขึ้นแล้วพวกต้นทุนอะไรหลายอย่างได้ลดไหมฮะต้นทุนคือหลายๆอย่างแต่ก่อนผมได้ใสหนัก แต่ปีนี้ผมไม่ใช้ตัวนี้ประมาณสี่หมื่นบาทแล้วนี่คือมันได้ผลมาแล้วอคนั่นแหละถือว่าเงินบางส่วนเราได้ประหยัดขึ้นคือคือเงินบางส่วนทุกอย่างมันได้ประหยัดขึ้นหลายกว่าเก่าครับออแต่ก่อนถ้าออกตลาดประมาณหมื่นกลัวหรือสองหมื่นข้างเดียวนะ,อ,ะอันนี้สองสามข้างหมด นี่คือถือว่าประหยัดต้นทุนได้เยอะโอเคอ่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นของคุณพ่อนะครับที่ได้ใช้มาถึง4เดือนแล้วพี่พนาครับมาเห็นของคุณพ่อที่แนะนําสิ่งดีๆให้เป็นไงฮะก็รู้สึกว่าดีใจนะครับที่เกษตรกรเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้จริงนะครับแล้วก็ถือว่าทําเรียนจบแจกกรุ่นทุเรียนนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เรามาเยี่ยมมีการเปลี่ยนแปลงไหมฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งพ่อก็จะอวดทุกครั้งว่าตรงนั้นดีตรงนี้ดีผมก็ต้องตามดูอยู่เรื่อยๆครับดีจริงๆนะก็คือเราเห็นเราก็ชื่นใจไปด้วยเนาะช่นใจน้องเจสซี่มาเที่ยวสวนทุเรียนวันนี้วันแรกนี่วันแรกครั้งแรกครับอาจารย์เป็นไงฮะรู้สึกประทับใจแล้วก็มหัศจรรย์ใจกับโฟที่ที่ใช้กับทุเรียนสุดยอดมากครับโอเคอ่ะแสดงว่าการใช้ผลิตภัณฑ กลุ่ม40กับทุเรียนถือว่าผ่านเนาะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้ดีด้วยแล้วก็ผลลัพธ์ของคุณพ่อก็มาแล้วได้เงินเข้ากระเป๋าไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วยังเก็บอีกกี่รุ่นครับดูแล้วอีกประมาณสามรุ่นอีกประมาณสามรุ่นไม่ประมาณสามรุ่นจริงๆเนี่ยลนี่ดอกนี่ลูกเดือกลูกเล็กอีกเออเห็นแล้วดีใจด้วยเลยครับอ้าวขอบคุณทั้งสามท่านเลยครับผมนดวงมันทองเกษตรนักโลกลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ